จุดจบสายโจรแอบลักตัดสายไฟฟ้าแรงสูงช็อตดับคาเสา จุดจบสายโจรหนุ่มแอบลักตัดสายไฟฟ้าแรงสูงสถานีจ่ายไฟฟ้าบางปะอินถูกไฟฟ้า 24,000 โวลต์ช็อตดับคาเสา เมื่อเวลา 6:30 น.วันที่ 22 ตุลาคม 2566 ร้อยตำรวจเอกถาวรแสงใสรองสว.สอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยารับแจ้งพบชายถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตอยู่บริเวณหน้าสถานีไฟฟ้าแรงสูงบางปะอิน 1 การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยริมถนนทางหลวงหมายเลข 308 ต.คลองจิกอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตรวจสอบที่เกิดเหตุริมถนนพบรถจักรยานยนต์สีแดงหมายเลขทะเบียนคทน530 พระนครศรีอยุธยาจอดทิ้งไว้มีกุญแจเสียบคาอยู่ตรวจค้นภายในเบาะรถพบกางเกงยีนขายาว1ตัวคีมตัดสายไฟคีมล็อกในป่าหญ้าข้างกำแพงของสถานีจ่ายไฟฟ้าบริเวณโคนเสาไฟพบศพชายอายุประมาณ 25-30 ปีรูปร่างใหญ่สภาพศพนอนคว่ำหน้าสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินกางเกงกีฬาสีดำในมือกำคีมอตัดสายไฟขนาดใหญ่ใกล้กันพบเหล็กงัดยางอีกจำนวนหนึ่งอันสายไฟฟ้าแรงสูงมีบาดแผลถูกไฟฟ้าช็อตที่มือขวาจนไม่ตรวจสอบในตัวไม่พบเอกสารไม่ทราบชื่อและที่อยู่ นอกจากนี้ที่เสาไฟฟ้าพบน็อตจำนวน2ตัวเสียบคาอยู่กับรูเสาไฟเพื่อใช้ในการปีนขึ้นไปบนเสาไฟขณะที่บนเสาไฟพบสายไฟแรงสูงขนาด 24,000 โวลต์ถูกตัดจนขาด สอบถามนายผจญไขหงเจ้าหน้าที่ของสถานีไฟฟ้าเล่าว่าช่วงเช้าเดินตรวจสอบความเรียบร้อยของสถานีเนื่องจากเมื่อคืนกระแสไฟฟ้าขัดข้องจนมาพบชายนอนคว่ำหน้าพยายามตะโกนเรียกแต่ไม่ยอมตอบจึงรีบให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ สันนิษฐานในเบื้องต้นคาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะแอบเข้ามาตัดสายไฟในช่วงกลางดึกแล้วถูกฟ้าช็อตจนเสียชีวิตส่งร่างผู้เสียชีวิตไปชันสูตรอย่างละเอียดที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์จังหวัดปทุมธานีพร้อมประสานติดตามหาญาติของผู้เสียชีวิตมาสอบสวนต่อไป